วันนี้เราก็พามารับเหรียญทิปกันอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ชื่อว่า Shiba Killer Go โคตรเท่อย่างชื่อนะฮะ เดี๋ยวลิงก์เริ่มแล้วก็ address เหรียญจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มที่ Telegram กด Start ไอ้นี่รับไม่ยากครับ รับง่ายมาก อันนี้ให้เราจอยกลุ่มนะจอยแล้วก็กลับ อันนี้ก็จะให้บอกให้เขาบอกให้ send คำว่าชิจี้ลงไปในกลุ่มอ่ะเราก็เข้ากลุ่มก่อนนะ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีคน send อยู่แล้ว แล้วก็ไปคัดลอกเข้ามาครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอามาวางแล้วก็ส่งแค่นั้นฮะปึ๊บอ่าต่อมานะครับผมต่อมาเขาก็บอกให้ add friend ในคริปโตแล้วก็อ่าช่างมันฮะ อันนี้ก็เราก็จอยไป join channel ปึ๊บกลับแล้วก็ join channel sponsor นะครับผมโอเค แล้วก็ done ไปได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับเขาบอกว่า Airdrop เนี่ยแจกทั้งหมดเท่านี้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 นะครับ ถ้าเกิดคนที่ทำเนี่ยได้ สี่พัน ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ refer สามพันแปดร้อย ล้านเหรียญนะครับ ก็สิ้นสุดในเดือนสี่นะฮะก็ next ไปครับ จากนั้นครับตรงนี้เราก็เข้าไปในทวิตเหมือนเดิมครับทวิต Open ครับ แล้วก็ไป follow ทวิตเขาครับผม คนติดตามเยอะนะ เหรียญอาจจะไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ like retweet pin post นะ retweet แล้วก็กดแชร์มาฮะ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็กลับไปนะครับผม แล้วก็วางเรียบร้อยครับ อ่าอันนี้เขาบอกให้เรา send บี พี ยี่สิบ address นะครับ ก็คือเหมือนเลขบัญชีที่เขาจะสามารถโอนเหรียญมาให้เราได้นะ เราก็ไปคัดลอกของคิวไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ก็ทำมาให้แล้วนะครับผม ก็คัดลอกปั๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปใน Trust Wallet เหมือนเดิมครับผม ปลดล็อกให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราก็กดไปที่มุมขวาบนครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับผมก็จะเจอคำว่า add custom token ครับผม แล้วก็เป็น network นะครับ เป็น smart chain ครับผม แล้วก็กดวางนะครับผม เห็นไหม Docular Go นะครับผม แล้วก็กด receive ครับ กดสำเนา จากนั้นกลับไปครับ แล้วก็เอาเลขกระเป๋าเราวางลงไปได้เลย ตึงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถกด balance ดูได้นะว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ โอเค